สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับหลังจากที่ คลิปก่อนหน้านี้นะผมได้ อัปเดตความคืบหน้าของกิจกรรมปลูกผักแลกป่าของแม่ ในเรื่องของการเพิ่มวันนะฮะขยายวันในการปลูก ผักบุ้งเพิ่มนะเพราะว่าตอนนี้ ออเดอร์ในการสั่งผักบุ้งเขาเขาผลิตบะตัน ปลูกบะตันนะเพราะว่ามัน ใช้เวลาในการเข้าร่วมกิจกรรมอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเฉพาะวันเสาร์ดังนั้นผมจึงมี การเพิ่มวันให้หมู่แม่ๆมาช่วยกันปลูกนะฮะในวันธรรมดาตัวซึ่งแต่ว่านี่เขาก็ได้อัปเดตถึงวิธีการขึ้นแปลงแล้วก็การหว่านเมล็ด ได้เห็นหู้กันไปในตัวตัวนะครับแล้วก็วันนี้นะกิจกรรมของเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็จะเป็นเรื่องของการตัดหญ้าปรับภูมิทัศน์เพื่อจะ ปรับพื้นที่ในสำนักงาน เขตห้ามล่าแห่งนี้คือเป็นลานกางเต็นท์นะฮะต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวปีนี้ครับผมก็ตอนนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็เริ่ม มีการปรับภูมิทัศน์ กันหลายจุดมากขึ้นฮะ สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็เป็นการตัดหญ้าครับ นี่ครับสนามหญ้าของเขตห้ามล่าก็จริงๆแล้ว ก็เหมาะสำหรับการ กางเต็นท์ เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวบริเวณด้านรอบข้างเกาะนี่มันจะเป็น น้ำใน ของหนองเล็งทรายครับ จะเป็นเวิ้งน้ำนะ ก็ตอนนี้ก็เป็น เรื่องของปรับภูมิทัศน์นะฮะ ในการ ทำกิจกรรมลานกางเต็นท์ก็ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวมาพองแล้วนะฮะเพียงแต่ว่า เป็นการเริ่มต้นนะฮะระบบการบริการอย่างอาจจะบาเต็มร้อยนะเพราะฉะนั้นใครอยากจะมาแอลในช่วงนี้นะฮะตั้งแต่ อาทิตย์นี้ก็เริ่มเข้ามาได้นะครับหาจุดกางเต็นท์เหมาะๆง่ายๆมากางกันนะฮะส่วน ระบบการบริการก็จะพยายามเซตไปตัวเองนะฮะเพราะว่าเขาบอกตรงๆว่าเป็นมือใหม่นะฮะในเรื่องของการทำการท่องเที่ยวในด้านเรื่องของการกางเต็นท์ครับตอนนี้ก็ต้องอาศัยหมู่เจ้าหน้าที่ร่วมไม้ร่วมมือทำให้เป็นตัวอย่างให้เจ้าบ้านหันก่อนนะครับเนาะพี่เสมเนาะ สวัสดีครับนี่ ครับในฐานะที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำให้เป็นตัวอย่างนะครับเนาะนี่ แต่ว่าเขาก็ได้ประชุมกันเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าการทำลานกางเต็นท์เขาก็จะจำเป็นต้อง เซตระบบแล้วก็ย่างให้เจ้าบ้านหันและได้เห็นน้อยเขาจะเอาเจ้าบ้านมาเป็นส่วนร่วมด้วยนะครับเนาะ
ครับผม
อ่า
แม่น
ครับก็ความคิดเห็นของพี่เสมครับเชิญชวนชาวบ้านหน่อยครับถ้าแหมน้อยใครสนใจอยากจะมาร่วมกิจกรรมกับเขา
ก็ ยินดีครับยินดีที่ ต้อนรับเนาะ
ครับ
ต้อนรับเข้ามา เที่ยวชมได้เลยครับมากางเต็นท์มาแอ่วได้ครับ
ครับมาเต้นไหมมาแอลได้เลยพร้อมบริการนะครับเนาะ
ครับ
อ่าเจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมนะครับก็ นี่ครับปอชัยหมู่คนนะครับสวัสดีครับปอชัยครับ นี่ เจ้าหน้าที่ของเขาก็ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับมันพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับ ว่าสำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายของเขาสามารถมีความพร้อมเรื่องสถานที่แล้วก็เจ้าหน้าที่ในการบริการเขาก็พยายามสร้างความมั่นใจด้วยกันลงมือทำมือหันก่อนครับเพราะว่า หลายๆคนหลายๆฝ่ายก็ยังบ่มั่นใจว่ามันจะออกมาเป็นจะได้นะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมใหม่นะครับเนาะก็ ผมคิดว่าเดี๋ยวแหมสักน้อยครับถ้าทุกคนเห็นผลเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วเจ้าบ้านคนไหนนะครับอยากจะมาเข้ามีส่วนร่วมในการพัฒนาหนองเล็งทรายให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในเรื่องของการทำลานกางเต็นท์หรือกิจกรรมอื่นๆก็สามารถเข้ามาติดต่อ อู้คุยกันได้ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับตอนนี้ยังแบบเปิดตัวนักเตี้ยครับแต่อยากจะย่างหันก่อนแล้วถ้าหันแล้วใครสนใจก็เข้ามาติดต่อกันเพราะว่าเขาอาจจะต้องมีการตกลงเซตระบบกันน้อยเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะฮะมันจะเป็นพื้นที่ของเขตอนุรักษ์ เป็นเขตของเขตห้ามล่าตัวเพราะฉะนั้นในการเข้ามาใจพื้นที่ก็คงจะต้องมีการกำหนดกฎเกณฑ์อย่างให้เหมาะสม เพื่อที่จะให้มีบ่มีผลกระทบกับทรัพยากรธรรมชาติตัวนะครับก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปครับผม นี่ นี่ฮะพี่เอ็มเคนบัตแล้วก็หัวหน้ากล้องนะฮะก็ วันนี้ ลงมาช่วยกันปรับภูมิทัศน์ครับอ่า ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตกิจกรรมของสำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายแห่งหนึ่งกิจกรรมครับ ส่วนพื้นที่ที่ เขาจะมีการทำลานกางเต็นท์กับมีแหมส่วนหนึ่งครับเรื่องบริการห้องน้ำไม่ต้องห่วงครับผมห้องน้ำที่นี่มีทั้งหมดสามหลังครับแต่ละหลังก็มีห้องน้ำกับห้องอาบน้ำประมาณ สี่ถึงห้า ห้องนะครับก็ถือว่า บาลำบากในเรื่องของการ ใจความสะดวกสบายในเรื่องตรงนี้นะครับ อ่าและนี่คือพื้นที่ที่เขาพยายามจะ ปรับนะฮะพื้นที่ตรงนี้มันมีปัญหาครับมันจะมีในเรื่องของหญ้านุ่ม ปูกางเต็นท์ได้เลือกจุดได้ตามสบายตามสะดวกเลยครับผมบรรยากาศร่มรื่นครับมีนกคือพอเนาะ นี่ ส่วนอีกอีกบริเวณหนึ่งครับ ก็จะเป็นบริเวณที่ พยายามจะเซตเป็นสัดเป็นส่วนให้ มีการทำกิจกรรมได้ตัวนะฮะเอ่อฟิลของการเข้ามาพักใน ลานกางเต็นท์ของหนองเล็งทรายนี่เขาจะพยายามทำให้หลากหลายเพื่อเอ่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วได้สัมผัส เอ่อ ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว เขาจะมาดูครับ ห้องน้ำนะฮะ มีสองที่ นี่ครับสองห้องนี่ สามารถรองรับได้ สบายๆเลยครับห้องน้ำสะอาดครับนี่ นี่เป็นห้องน้ำนะฮะ นี่รวมทั้งห้องอาบน้ำก็ห้าห้องครับเป็นอาบน้ำสองแล้วก็ เป็นห้องสุขาสามนี่ เป็นห้องน้ำใจและนี่ห้องน้ำหญิงครับ ก็มีจำนวนห้าห้องเหมือนกันครับอาบน้ำสองเป็นห้องสุขาสามครับ อ่านี่ก็เป็นพื้นที่ที่ ใจบริการในอำนวยความสะดวกในเรื่องของห้องน้ำ มีตีอาบเรียบร้อย แล้วก็บริเวณนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็จะเป็น ลานกางเต็นท์ที่เขาพยายามจะออกแบบมาให้มี กิจกรรมตรงลานตรงกลางตัวนะฮะสามารถทำกิจกรรมได้หลายอย่างหลายแบบครับเป็นการเข้าแคมป์พักแรมนักเรียนก็ได้นะเป็นกิจกรรมชาวบ้านมาออกกำลังกายก็ได้นะฮะหรือว่ามีกิจกรรมอะไรอย่างหลายๆอย่างอยู่ในนี้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ครับและโดยเฉพาะ บริเวณรอบๆเขาก็จะมีจุดกางเต็นท์อ่าให้ได้พักผ่อนหย่อนใจกันตัวนะโครงการนี้คิดว่า คงใช้เวลาไปเรื่อยๆพัฒนาไปพร้อมๆกันครับหนองเล็งทรายของเขาครับเพราะฉะนั้นเขาบรีบเร่งครับจะจะทำให้ดีที่สุดนะครับผม ส่วนจุดบริการนะฮะติดต่อประสานงานใครสนใจจะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเขาก็ สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายได้โดยตรงนะครับแล้วก็ จุดที่เขาตั้งอยู่นะฮะนี่ฮะ สำนักงานเขาโอ้รู้สึกว่าตั้งบนนี่มีอะไรอย่างเอ้ยนี่ เอามาดูครับมีของเล่นใหม่ละนะฮะนี่ สวัสดีครับ
ครับผมยินดีต้อนรับ
ยังอย่างอยู่ครับคุณต้อย
อ๋อ กำลังเซ็ต
ครับ
ที่นอนครับเซ็ตเต็นท์
อ่าเต้น อ๋อนี่เป็นเต้น ตัวอย่างหรือว่าเต้นใช่จริงครับนี่
ตัวนี้จะเป็นใช่จริง
อ๋อตัวนี้ใช่อ๋อเดี๋ยวใช่จริงนะครับ อ่าแล้วเห็นสองตัวนั้นเหรอสองเต้นนั้นเหรอ
สองเต้นนี่เอามาเปรียบเทียบคุณภาพว่าเขาจะสามารถเอาจะรองรับนักท่องเที่ยวได้ ประมาณไหน
อ๋อครับ
เพื่อจะเลือกสิ่งดีๆที่สุดให้นักท่องเที่ยว
ครับนี่ในการคัดเลือกในเราต้องเอาดีที่สุดนะครับเนาะ นี่อันนี้เป็นเต้นที่ เอามาเป็นตัวอย่าง นี่ครับ นี่ครับอย่าลืมนะโครงการ เต้นของหนองเล็งซ้ายนะลานกางเต็นท์นี่กำลังปรับปรุงพัฒนาและเดี๋ยวแหมน้อยนะผมคิดว่าจะเป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจของอำเภอแม่ใจแน่นอนนะนี่ครับคัดอย่างดีนะครับ อันนี้นอนได้กี่คนครับ
อ่าอันนี้นอนได้สองคนแบบสบายๆบ่อึดอัด
สองคนแบบสบายๆอ่า เขามาเรียกน้ำย่อยกันสักหน่อยครับเดี๋ยวเพื่อไขมาแอลเตรียมตัวมาได้เลยครับ นี่ด้านในอู้สองคนนอนสบายๆเลยครับเนาะ สวยงามครับ นี่ แล้วก็แหมสองเต้นเอาเพื่อมาทดสอบคุณภาพก่อนว่ามันจะ คุณภาพครับนักท่องเที่ยวได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเนาะ
อันนี้อาจจะเป็น เด็กน้อย
เล็กน้อยอ่าถ้าละออนมาเขาก็มีเต้นไว้บริการนะครับเป็นเต้นน้อยๆแหมเพื่อมาเป็นครอบครัวเนาะแยกอยากให้ลูกได้ฝึกนอนคนเดียวของไงเนาะ <laughs> ครับอ๋ออันนี้ก็เห็นเต้นอันนี้ก็ไส้เท่ากันกับตัวนุ่นครับ
ใส่ต่อกัน
ไส้เท่ากันนะครับอ่า
ความแข็งแรงอาจจะดีขึ้นนิดหน่อย
ครับนี่นี่ก็เป็นการเตรียมความพร้อมของเคท่ามล่างเขานะครับอืม สวัสดีครับพี่ป้าครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ
นี่มาครับเจอมาเลยครับเขา แล้วก็ห้องนี้แอปมาหาหัวหน้าให้น้อยตักให้น้อยครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ป้าท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมสถานที่ครับผมนะ
เขาก็
ครับ
อัพ เขาก็อัปเดตไปเรื่อยๆครับ
ครับ
อ่ากะกี้ก็ คุยกันเรื่อง เรื่องที่นอนเนาะ
อ๋อครับ
ก็ก็ดูไปเรื่อยๆครับเขาก็ค่อยๆทำไปครับตามกำลัง
ครับ ครับ อืม
อืมช่วงนี้กำลังบ่ใครมี
<laughs> เป้าหมายเป้าหมายของเขาก็คือทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะอ่า แล้วมีอะไรอย่างพิเศษพิเศษก็ครับในการทำร้านกางเต็นท์ครั้งนี้มีไฮไลท์อย่างตรงไหนบ้างครับ ได้ข่าวว่าจะมีแคปซูล
อืม แคปซูลก็
ครับ
ขอขออุ้มไปก่อนได้ก่อน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขากันนะ จุจุจุ
<laughs> ขออุ้มไปก่อน
อาจ
จุ
ได้ก่อน
จะเป็นอาจจะเป็น <laughs> ปีหน้า
ครับ
หรืออาจจะเป็นช่วงช่วงกลางกลาง กลางกลางๆของเดือน เอ่อธันวาครับเพราะช่วงนี้เดี๋ยว
ครับ
เอาสถานที่ตัดยงตัดหญ้าเตรียมสำหรับกางเต็นท์ก่อนแต่ตัวแคปซูลนี่เดี๋ยวค่อย
ครับ
เดี๋ยวค่อย เอ่ออัปเดต
อ่า ก็อันนี้เขามีเซอร์ไพรส์หลายๆช็อตเพราะฉะนั้นเขาจะค่อยๆปล่อยนะฮะแต่วันนี้นะครับผมอยากให้หัวหน้าช่วยไป เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับมาแอลตีหนองเล็งไส้ของเขาด้วยครับผมอ่า
ก
ท้ายคลิป็นี้ครับผม
ก็เอ่อช่วงนี้ก็คือ กำเดียวช่วงปลายปีเนี่ยก็จะมีการพัฒนาแหม แหมรอบหนึ่งนะครับซึ่งการพัฒนาครั้งนี้รู้สึกว่าจะมีการเป็นการพลิกโฉมของหนองเล็งทรายโดยเฉพาะเรื่องของการเก็บน้ำแล้วก็จะมี พื้นที่นะครับจะมีพื้นที่สำหรับ ทำกิจกรรมโดยเฉพาะกิจกรรม แคมปิ้งนะครับมีหลายๆจุดครับมีหลายๆจุดแคมปิ้งมีชมดอกทุ่งทานตะวันนะครับมีชมมีซ้อนมีหมู่บ้านควายมีร้านอาหารนะครับแล้วมีตีนอนนะครับตีนอนที่ เขตทำนาหนองทราย พักสบายสไตล์แคมปิ้งครับเงียบสงบ ครับผม
ครับผมขอบคุณหัวหน้าครับผมอ่า ก็ อัปเดตไปทีละน้อยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมีอย่างตื่นเต้นแล้วก็ เซอร์ไพรส์ให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างบ่หยุดหย่อนแน่นอนครับเพราะว่าเขตทำลาเปิ้น บ่มีกฎเขตในการพัฒนานะครับตอนนี้ทุก กระบวนท่าจัดหมดนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณหัวหน้าครับ
ครับผมขอบคุณครับ